สวัสดีครับผมอาร์ตและนี่ก็คือรายการ Carbustion
วันนี้อาร์ตจะมาใช้ชีวิตกับ iX3 รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากค่ายใบพัด อยู่กันยาวๆ จนผมปลงค่าน้ำมัน
ซึ่งเอาจริงๆอะรถน้ำมันไม่มีทางสู้รถไฟฟ้าได้เลยในเรื่องอีค่ากิโลเมตรต่อบาทเนี่ย
พอค่ำแล้วก็นอนในรถเพื่อดูว่าแบตจะลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ข้ามมาข้างหลังแล้วนะครับ เฮ้ย คือตอนแรกคิดว่ามันจะแบบอเนจอนาถมากอะแต่ว่าคือ
แต่ก็เจอปัญหาของรถไฟฟ้าจริงๆ
สรุปเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
เดินมาถึงรถแล้วครับ สายยังอยู่ปะสายยังอยู่ปะ
สายอยู่
สายยังอยู่
อยู่ๆผมก็สอนฟิสิกส์ซะงั้น
อย่างกิโลวัตต์เนี่ยมันเป็นหน่วยของกำลังนะครับกำลังเนี่ยคือพลังงานที่ทำได้ต่อเวลา
ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมช่อง ไอ ที ถึงชอบมารีวิวรถไฟฟ้า
ยิ่งรถติดอ่ะมันยิ่งประหยัดเว้ยแต่เนี่ยมันเหมือนแบบเครื่องใช้ไฟฟ้ายิ่งเราใช้ ยิ่งเราใช้
และผมก็อาจจะต้องเปลี่ยนชื่อช่อง
ชื่อ Carbustion ไม่ได้แล้ว ต่อไปเป็นชื่ออะไรดีครับ
บอกเลย
เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมา
ชื่อคาคาอีคาอีวีฟิป ฟิป
ทั้งหมดนี้ใน Carbustion ชื่อเดิมครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อาร์ตขอเริ่มต้นคลิป iX3 ด้วยการไปหาที่ชาร์จ DC Fast Charge นะครับ อยากลองมานานแล้วครับว่าในไทยเนี่ย มันจะเข้าได้กี่กิโลวัตต์กันเชียวครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ย on board charger เนี่ยรับได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์เลยครับ และผมก็ลองศูนย์ถึงร้อยไปด้วยเลย
นะ อุ้ย
โอ้ร้อยเร็วมาก ระหว่างทางอาร์ตเลือกจุดชาร์จที่ต่างจังหวัดนะครับ เพราะว่าจะได้ลองรถไปด้วยนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ได้เป็น Elex by EGAT ที่ให้กำลังชาร์จสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์เลยนะฮะ แต่ว่าชาร์จจริงเนี่ยเหมือนจะไปไม่ถึงครับ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ เออ แล้วก็คันนี้เนี่ย iX3 มาพร้อมกับ Active Cruise Control ตัวท็อปที่สุดเลยนะครับ แค่เอามือแตะๆพวงมาลัยเนี่ยที่เหลือมันก็จัดการให้เองหมดเลยครับ สบายมากๆเลยฮะ ถึงแล้วถึงปั๊ม พี ที แล้วนะครับ ที่ที่เรานำมานะครับ ที่มันมีที่ชาร์จของ Elexa by EGAT นะฮะ คืออันนี้มันจองไม่ได้เว้ย ก็เลยต้องมาแบบมาลุ้นเอาดาบหน้า พอมาถึงผมก็จัดการชาร์จตามขั้นตอนปกติทุกอย่างเลยครับ ที่ชาร์จของ Elex by EGAT เนี่ยใช้งานง่ายดีมากเลยครับ ไม่เจอปัญหาอะไรนะ คืออาร์ตต้องยอมรับจริงๆว่าเราอ่ะคือใหม่กับรถไฟฟ้ามากๆเลยแบบ คือปกติขับแต่รถน้ำมัน แล้วก็รถไฟฟ้าที่เคยขับก็มีแค่แบบ Porsche Taycan แล้วก็
Tesla Model สาม ซึ่งคันนี้ก็เป็นเหมือนคันที่ สาม ที่เคยขับใช่ไหมครับ คือเราก็ยังไม่ได้แบบมีประสบการณ์เรื่องการชาร์จมานัก ตอนแรกที่เรากะจะมาชาร์จที่ Elex by EGAT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์เนี่ย คือเราก็อยากจะได้ไฟแบบเต็มๆเลยครับ แบบอยากให้มันแบบเร็วๆอ่ะ คืออยากรู้ว่าเออไฟคันนี้มันจะรับได้เต็มๆสุดเท่าไหร่ ก็เลยลองมาชาร์จดู แต่ตอนก่อนที่จะเริ่มชาร์จเนี่ย คือไฟเราอ่ะใช้ยังยังเหลือเยอะอยู่ ยังมีไฟประมาณ เจ็ดสิบแปดถึงเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันทำให้พอไฟมันเกือบเต็มเนี่ย เวลาชาร์จเนี่ยมันจะไม่ได้กำลังของกิโลวัตต์ อัตราความเร็วในการชาร์จอ่ะมันจะไม่ได้เยอะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหมือนที่เขาเคลมไว้ เพราะว่าไฟมันเกือบเต็มแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ครับ คือผมก็สอบถามกับ user ของ iX3 ในกลุ่มเนี่ย เขาก็บอกว่าเออ มันก็เป็นแบบนี้แหละ ต้องไฟใกล้ๆหมด มันถึงจะได้กำลังชาร์จที่เต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ครับผม ซึ่งเอาจริงๆ ไอ้ไอ้กำลังชาร์จแบบ DC หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์เนี่ย คือตอนนี้มีน้อยมากๆเลยนะ เพื่อนๆในไทยเนี่ย แบบ fast charger คือมีน้อยมาก แต่ว่าก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้ เพราะว่าถ้าเป็นรถแบบ plug-in hybrid ธรรมดาเนี่ย มันมาชาร์จแบบนี้มันก็ไม่ได้ มันต้องเป็นรถที่แบตใหญ่ๆเท่านั้น แล้วก็จริงๆอ่ะไหนๆก็ถือเป็นรีวิวเจาะลึกรถไฟฟ้าคันแรกในช่อง Carbustion แล้วเนี่ย ก็เออจริงๆก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นช่อง Carbus ev นะไม่ใช่ Carbustion เพราะว่ามันไม่ใช่เผาไหม้แล้วคือจริงๆก็อยากจะ orientation ก่อนว่าต้องแนะนำศัพท์ต่างๆ เกี่ยวกับรถไฟฟ้าก่อนว่ากิโลวัตต์ hour กิโลวัตต์อะไรคืออะไร เพราะว่าคือเห็นมันก็อาจจะมีบางคนที่เรียกสลับกันไปสลับกันมา เพราะว่าอาจจะเพราะว่ายังไม่เข้าใจหรืออาจจะพูดผิดก็ก็ก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน คือถ้าเกิดว่าเราเรียนฟิสิกส์มาเนี่ย คือเราจะพอเข้าใจอยู่บ้าง อย่างผมเนี่ยคือก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้น อย่างกิโลวัตต์เนี่ยมันเป็นหน่วยของกำลังนะครับกำลังเนี่ยคือพลังงานที่ทำได้ต่อเวลานะครับ เพราะฉะนั้นกิโลวัตต์เนี่ยคืออัตราการใช้พลังงานหรืออัตราการให้พลังงาน อย่างกิโลวัตต์เนี่ยเขาจะใช้ในการบอกความเร็วในการชาร์จ ว่าสามารถรับพลังงานไฟฟ้าได้กี่จูลต่อนาทีนะครับ ซึ่งจูลต่อนาทีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหน่วยวัตต์ แต่เขาใส่กิโลวัตต์เพราะว่ามันเป็นมันเป็นพันวัตต์ ส่วนไอ้คำว่ากิโลวัตต์ hour เนี่ยมันคือวัตต์กำลังคูณกับเวลากำลังคูณกับเวลากำลังคูณกับเวลาจะได้อะไรครับเพื่อนๆ ได้อะไรครับ ได้พลังงานนั่นเองนะครับ ก็ที่เราบอกว่ากำลังคือพลังงานต่อเวลาใช่ไหม เพราะฉะนั้นกำลังคูณเวลาก็จะกลายเป็นพลังงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นที่เราบอกว่ามันหน่วยเป็นกิโลวัตต์ hour กิโลวัตต์ hour ก็คือพลังงานที่รถคันนี้มันมีนั่นเองนะครับ ถ้าเราชาร์จเต็ม อย่างคันนี้เนี่ย iX3 เนี่ยเขาบอกว่ามีความจุของแบตเตอรี่หรือพลังงาน แปดสิบ กิโลวัตต์ hour คือตัวเลขนี้มันสำคัญยังไง มันทำให้เราสามารถคำนวณคร่าวๆได้ครับ ก็คือสมมติว่าเราตั้งใจที่จะมาชาร์จ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ กิโลวัตต์เนี่ยคืออัตราความเร็วในการรับพลังงานใช่ไหมต่อวินาที เพราะฉะนั้น ร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์เนี่ยชาร์จเข้ามาในรถที่มีความจุพลังงาน แปดสิบ กิโลวัตต์ hour จะต้องชาร์จต่ำกว่า หนึ่ง ชั่วโมงแน่ๆ ถูกไหม เราก็เอา แปดสิบ มาหาร ร้อยยี่สิบห้า มันก็จะได้ประมาณ เกือบเกือบมันจะได้ครึ่งชั่วโมงนิดๆ ประมาณ สามสิบสี่ นาทีอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งก็ตรงกับที่เขาเคลมไว้นะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เรามาชาร์จเนี่ย ก็คือแบตเรามันไม่ได้แบบลดเยอะมาก คือมันเริ่มจาก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกำลังในการชาร์จหรือกิโลวัตต์เนี่ย มันจะไม่ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตามที่เครื่องชาร์จเขาเคลมไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ และที่จริงๆ ซึ่งจริงๆ คันนี้เนี่ยสามารถรับกำลังได้ max อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์เลยนะ คือ on board charger เนี่ยมันรับได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ถ้าชาร์จได้ตามนั้นน่ะ มันจะ มันจะได้ประมาณนั้นเลยครับ เออ แล้วนี่อธิบายมาทำไมยาวจัง <laughs> ก็คือ จริงๆก็คืออยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจความแตกต่างของสองหน่วยนี้ ว่าแบบเออมันมีกิโลวัตต์กับกิโลวัตต์ hour อย่าพูดสลับกัน เพราะว่ามันก็จะทำให้คนฟังเข้าใจผิดได้ด้วยนะครับ กิโลวัตต์ hour คือความจุพลังงานของแบตเตอรี่ กิโลวัตต์คืออัตราการชาร์จ หรือว่าอัตราการใช้พลังงานนั่นเองนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ชาร์จแบตจนเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้ range กลับมาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร เดี๋ยวเราจะขับกลับกรุงเทพกันแล้ว ก็คือจริงๆ อันนี้ก็คือออกมาแค่มาชาร์จเฉยๆ แต่ก็ไม่สามารถทำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวช่วงเวลาที่เหลือก็จะใช้ให้แบตใกล้ๆหมดแล้วลองมาชาร์จอีกทีนึง แล้วก็มาลองอัปเดตให้ดูว่าเออมันทำได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเค ไป ไปกันต่อครับ อู้ ได้ยินเสียงไหม อู้ ว้าว อู้
สรุปแล้วก็ได้ไฟมาทั้งหมด สิบหก กิโลวัตต์ hour นะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ก็ถือว่าแพงตาม rate on peak อยู่แล้วนะครับ และนี่ก็คือค่าอัตราสิ้นเปลืองในหน่วยกิโลเมตรต่อกิโลวัตต์ hour ที่ผมทำได้ในการขับแบบ cruise แบบแช่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรตลอดทางนะครับผม ผมทำความเร็วเฉลี่ยตั้ง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าขากลับเนี่ยผมกะว่าจะซัดหนักๆให้ดูครับว่ามันจะกินได้มากแค่ไหนกันเชียวครับ รถไฟฟ้าเนี่ย
ร้อนมาก ร้อนนี้ร้อนมากในขากลับคือแบบพระอาทิตย์เต็มๆ แล้วคือรถที่แบบยืมมามันก็ไม่มี <laughs> ไม่มีฟิล์มด้วยไง เต็มๆเลยครับตอนนี้ คือไอเนี่ยมันยืดไม่ได้อะประเด็นมันเลยมีแดดลอดมาตรงเนี้ย อันนี้คือข้อเสียนะ ตอนนี้ก็กำลังขับกลับกรุงเทพนะครับ คือขากลับกรุงเทพเนี่ยอากาศจะแบบซัดหนักๆหน่อยให้แบบอยากรู้ว่าเออมันจะกินได้แค่ไหนกันเชียวนะครับ แต่คืออีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ใหม่ในคนใช้รถน้ำมันแล้วมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ย ก็คืออัตราสิ้นเปลืองเขาจะไม่ได้เขียนเป็นกิโลเมตรต่อลิตรอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่ใช้ สารเหลวในการเผาไหม้นะฮะเขาใช้เป็น พลังงานนะครับ ซึ่งพลังงานก็คือกิโลวัตต์ hour นั่นเอง อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ซึ่งขาไปเนี่ยผมใช้เฉลี่ยประมาณ สี่ถึงห้า เลยอะกิโลเมตรต่อกิโลวัตต์ hour นี่คือ คือเพื่อนๆจะต้องทำความเคยชินกับหน่วยใหม่นี้นะ กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์ hour นะฮะ ซึ่งขากลับเนี่ยผมก็ซัดหนักพอสมควรแบบมีเหยียบบ้าง มี cruising บ้าง แต่ส่วนใหญ่จะแบบค่อนข้างเหยียบนะครับ ก็ใช้ไปประมาณ สาม จุดเก้า กิโลเมตรต่อกิโลวัตต์ hour นะครับนี่นะดูนะครับก็คือกราฟมันเป็นสีแดงเลยขาไปมันจะมีแบบส่วนใหญ่จะเป็นสีดำแล้วก็แบบสีแดงนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้ นะครับ ก็คือจริงๆถ้าเกิดจะเอาไปเทียบกับรถน้ำมันจริงๆว่ามันเท่าไหร่อ่ะก็คือต้องแปลงกลับเป็นกิโลเมตรต่อบาท ก็คือต้องไปแปลงกลับเป็นกิโลเมตรต่อบาท ก็เหมือนกับน้ำมันที่เป็นกิโลเมตรต่อลิตรแล้วเราก็ต้องไปหาว่าน้ำมันลิตรนึงมันกี่บาทใช่ปะก็กลายเป็นกิโลเมตรต่อบาท ซึ่งเอาจริงๆอ่ะรถน้ำมันไม่มีทางสู้รถไฟฟ้าได้เลยในเรื่องอีค่ากิโลเมตรต่อบาทเนี่ย ก็ถือว่า รู้ไว้รู้ไว้ไปงั้นน่ะเพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีทางที่จะ ประหยัดสู้รถไฟฟ้าได้อยู่แล้วเนาะ
โอ้ย
โอ้ คือนี่เป็นแบบอัตราเร่งที่แบบรถน้ำมันไม่มีทางทำได้เลยจริงๆแบบ เหยียบคือแรงบิดมาตั้งแต่กระทืบมาทันทีแบบ ไม่มีการรอเลยอ่ะแบบโอ้โห คือนี่ก็ว้าวนะคือจริงๆก็ก็เคยไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบถึงขนาดไม่เคยขับรถไฟฟ้าเลยแต่ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นกับเรื่องนี้อยู่เพราะว่ารถน้ำมันยังไงแบบเราเหยียบคันเร่งปุ๊บยังไงมันก็ต้องมีสมองกลคิดระระยะหนึ่งเสร็จ อ่ะต้องฉีดน้ำมันต้อง downshift เกียร์คือแบบมันมีหลายขั้นตอนมากแต่นี่คือแบบเหยียบปุ๊บเหมือนกับเราแบบ activate เครื่องใช้ไฟฟ้าแบบเรากดเรากดไมโครเวฟ ปึ๊บอ่ะมันก็เริ่มทำงานเลยอะไรประมาณนี้คือแบบเออรู้สึกว่าคือขนาดเราไม่ได้แบบเป็นแฟนขับรถไฟฟ้าอะไรนะเรายังรู้สึกว้าวกับเรื่องนี้เลยอะซึ่งมันเป็นแบบมันเป็นสิ่งที่รถน้ำมัน daily ของผม จูนมาขนาดไหนสี่ร้อยม้ายังไงก็ไม่สามารถจะสู้แบบ ไอ สี่ ได้แน่ๆอันนี้คือต้องยอมรับเรื่องนี้จริงๆแต่ว่ามันก็มีเรื่องของ feel อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออเรื่อง feel เรื่องเสียงเรื่อง passion ที่แบบเออมันยังสามารถทำให้คนยังเล่นรถน้ำมันที่แรงๆอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะไม่แรงเท่ารถไฟฟ้าแล้วก็ตามเหมือนกับเป็นการเสพงานศิลปะมากกว่า โอ้โห คือนี่ไม่ได้แบบ acting ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรนะคือมันแบบมันมันปึ๊ดจริงมันปึ๊ดจริงคืออยากจะแบบคอมเมนต์อีกเรื่องหนึ่งว่าชอบมีคนแบบเหมือนมาบอกรถไฟฟ้าว่าเออพอปล่อยคันเร่งแล้วมันหน่วงเกินไปคือไอ้อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะรถเขาออกแบบมาแบบนี้มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละที่คุณพูดมันก็ถูกต้องอยู่แล้วเพราะว่าเขาออกแบบรถมาให้เป็นเป็นมันให้มันแบบแค่ปล่อยคันเร่งก็จะมีการ recuperation พลังงานจากเบรกเข้ามากลับมาที่แบตเตอรี่ซึ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รถไฟฟ้าเขาออกแบบมาให้มันเป็นแบบนั้นการที่เราจะไม่ให้มันเป็นแบบนั้น มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมถ้าเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเนี่ยเราต้องหาวิธีการขับของเราเองเพื่อให้มันสอดคล้องกับความต้องการของเราเช่นเราไม่อยากให้แบบปล่อยคันเร่งแล้วมันมีความหน่วง ปื๊ดแบบเนี้ยอ่ามันมีความหน่วงจริงเหมือนเราแบบแตะเบรกเบาๆโดยที่เรายังไม่ได้แตะเบรกด้วยซ้ำคือถ้าเราอยากให้เป็นแบบนั้น เราจะต้องเปลี่ยนวิธีขับครับก็คือเราห้ามปล่อยคันเร่งแบบอยู่ๆยกเลยเราต้องค่อยๆปล่อยคันเร่งแต่ห้ามปล่อยคันเร่งจนเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราต้องแบบเหยียบคันเร่งไว้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือการเข้าโหมดไหลของรถไฟฟ้าซึ่งความเร็วก็จะลดช้าๆนะครับไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบลดเร็วเหมือน recuperation แล้วก็ไม่ได้ลดเร็วเหมือนตอนที่เราเบรก คือเราก็ต้องหาวิธีการขับให้เข้ากับรถ ไม่ใช่ว่าไปบ่นรถว่ารถมันทำมาไม่ดี คือตอนแรกอาร์ตก็กะว่าจะทำคอนเทนต์แบบว่าเฮ้ยโดนดึงมาจากบ้านต้องมานอนในรถเลยอะไรแบบเนี้ย ก็เลยแบบเออแต่รู้สึกว่ามันคงจะดูปลอมไปนิด เพราะเราก็ไม่ใช่นักแสดงอะไรด้วย ก็เลยออกมานอนในรถนอกบ้านเองเลยแล้วกันครับ ไม่ต้องมี story ทั้งนั้นครับ จำวันนี้จะทดสอบให้ดูว่า ถ้าเราเปิดแอร์นอนทั้งคืนเนี่ยประมาณแบบแปดชั่วโมง มันจะแบตลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่เขาทดสอบกันทั่วๆไปเห็นในรถแบรนด์อื่นๆก็จะประมาณชั่วโมงละเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลยนะลดน้อยมากๆ นี่คือสิ่งที่ทุกคนแบบเคยสงสัยกันว่าเออ เราลืมคำนวณเรื่องการรถติดรถจอดอยู่เฉยๆแล้วก็เปิดแอร์หรือเปล่าแบตมันจะลดเยอะนะอะไรเงี้ยจริงๆคือแบตลดน้อยมากครับ อันนี้คือตอบได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราทดสอบให้ดูว่าแบตมันจะลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันครับผม อันนี้ก่อนกลับบ้านเรามาแวะห้างก่อนนะครับ มากินข้าวแล้วก็มาร้องคาราโอเกะนะครับไลฟ์สไตล์ยังไม่จบนะครับวันนี้
ตอนแรกก็กะว่าจะซัดตลอดทางอยู่นะครับ แต่ว่ารถดันติดมากเลยครับเพื่อนๆ ค่าเฉลี่ยก็เลยดีขึ้นเฉยเลยแบบงงๆ
โอ้โห มาฟังเพลง พอฟังเพลงเดียวกันในห้องคาราโอเกะกับห้องนี้คือแบบเพราะกว่าหลายเท่าอะ ฮามันคาดอน
แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาทรมานตัวเองแล้วครับ เพื่อคอนเทนต์อ่ะเนาะ เริ่มจากจัดที่นอน พับเบาะ ถอดที่บังสัมภาระออกนะครับ ซึ่งชิ้นนี้เนี่ย bmw เขาก็ออกแบบที่เก็บไว้ให้อยู่แล้วด้วยนะครับ สบายมากๆ หลังจากนั้นก็หาฟูกดีๆมาสักอัน เท่านี้ก็ได้ห้องนอนที่แอร์เย็นแล้วก็เพลงเพราะแล้วล่ะครับ
นี่ห้องนอนเรียบร้อย อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลงสกินแคร์แล้วก็จะรีบไปนอนแหละ
ถึงเวลาแล้วจริงๆสินะครับ ผมก็คิดอยู่นานครับว่าจะขึ้นรถยังไงดี แต่ยังไงก็ต้องสตาร์ทรถก่อนใช่ไหมครับ ก็เลยขึ้นจากทางประตูหน้ากันแล้วกัน แล้วค่อยปีนไปข้างหลังครับ เฮ้อ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะปีนไปข้างหลังนะฮะโอ้ ข้ามมาข้างหลังแล้วนะครับ เฮ้ย คือตอนแรกคิดว่ามันจะแบบอเนจอนาถมากอะแต่ว่าคือมันนอนสบายกว่าที่คิดนะเนี่ย ขาคือแบบยืดสุดก็แบบ แตะๆเองอะคือไม่ได้แบบว่าแคบอะไร คือนอนคนเดียวมันสบายมากเลย พูดไปเล่นไป เนี่ยแล้วคือแอร์ก็เย็น แล้วก็เดี๋ยวก็เปิดเพลงนอน แค่เอาเบาะนุ่มๆมามาวางไว้เนี่ย คือมันนอนได้จริงเนี่ย แล้วก็คือไม่ไม่ได้สร้างมลพิษอะไรด้วยไง ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ เมื่อกี้เปิดเช็คใน My bmw App ก็คือแบตตอนนี้เนี่ยเหลือ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ่อ range เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม miles แต่ว่าเอาจริงๆก็คือดูที่เปอร์เซ็นต์เป็นหลักก็คือ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้ผมว่าจะตื่นตอน เจ็ดโมงเช้าก็ประมาณ เจ็ด ชั่วโมง มาดูกันว่าแบตจะลดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ผมเปิดโหวตไว้ในเอ่อ ไอ จี Story ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูเหมือนกันว่าเพื่อนๆจะโหวตกันยังไงจะถูกหรือเปล่านะครับ ผมตั้งไว้ว่ามีน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ กับมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย คือมันดีมากอะแบบเพลงเพราะแอร์เย็น แค่นี้ก็พอแล้วป่ะห้องนอน ใช่ไหม
เวลาก็ผ่านไปจนถึงเวลาตื่นไปทำงาน อันนี้คือบอกเลยนะครับว่านอนจริงทรมานจริงนะครับ ไม่มีการสร้างภาพอะไรทั้งนั้นน่ะ
เออเช้าแล้ว โอ้ยไม่คิดว่าจะนอนวันนี้ ทั้งคืน คือมันก็สบายดีนะเรื่องความเย็น เรื่องอุณหภูมิ เรื่องเพลงเพราะๆเนี่ย แต่ว่ารถมันแข็งอะ เบาะมันไม่นุ่มพอ เข้าบ้านกัน อาบน้ำ
ผลมันน่าตกใจมากเลยครับทุกคน คือเปอร์เซ็นต์มันไม่ลงเลย ลงแต่ range ผมช็อกมากครับ แต่ก็ยังไม่เชื่อนะ ก็เลยลองเอารถไปวนรอบหมู่บ้านให้มัน refresh สักหนึ่งรอบนะฮะ ปรากฏว่าเออเปอร์เซ็นต์มันก็ลดจริงๆแหละครับ จาก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าลงไป เก้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ตกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อชั่วโมง ก็ถือว่าใกล้เคียงกับรถรุ่นอื่นๆในตลาดที่เขาทำการทดลองกันนะครับ แล้วนี่ก็คืออัตราสิ้นเปลืองตอนนอน ก็รถมันก็จอดอยู่เฉยๆอ่ะ มันก็ประมาณนี้แหละ ส่วนผลโหวตที่เพื่อนๆส่วนใหญ่คิดกันเนี่ย ก็คือคิดว่าเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งไม่ถูกต้องนะ
โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะไปทำงานกันแล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เข้าวันที่สองแล้วนะครับ นี่ก็ไปอาบน้ำแต่งตัวพร้อมไปทำงานนะครับ วันนี้อาร์ตจะไปอัปเดตความรู้ที่ไตรยา Wellness Center นะฮะ แล้วก็จะไปทำงานที่กังนัมคลินิกสาขางามวงวานครับผม คือเช้านี้รถแม่งติดมากเลย อีกอย่างที่อาร์ตจับได้ในอาการของรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือยิ่งรถติดอ่ะมันยิ่งประหยัดเว้ย คือมันมันตรงข้ามกับรถน้ำมันอ่ะที่แบบว่ายิ่งขับรถติดในเมืองเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองนี่ทุเรศเหลือเกิน แต่เนี่ยมันเหมือนแบบเครื่องใช้ไฟฟ้ายิ่งเราใช้ ยิ่งเราใช้เหยียบมันเบาๆ ค่อยๆไปรถติดอยู่เฉยๆเนี่ยจอดอยู่เฉยๆเนี่ยยิ่งกินไฟน้อยมากๆเลย อันนี้คือพิสูจน์ได้จากการที่อาร์ตเนี่ยเปิดแอร์นอนข้ามคืน นอนตั้งแบบ เจ็ดแปด ชั่วโมงอะครับแบตลดไปแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เอง คือถือว่าน้อยมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นนี่ยิ่งเป็นการพิสูจน์เลยว่าแบบรถไฟฟ้าเนี่ยเหมาะกับการขับรถติดในเมืองมากๆ ขับทางไกลมันก็เหมาะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปซัดแบบเหยียบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตลอดเนี่ย อันเนี้ยมันถึงจะกิน อันนี้คือวิธีที่ทำให้รถไฟฟ้ากินน้ำมันที่สุดคือการขับเร็วเกินเกินความประหยัดของมันนะ แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้อาร์ตจะไปเจอกับคุณยูจีนะครับ เราจะไปตามหาที่ชาร์จกัน เพราะวันนี้เราจะขับจนแบตมันเหลือค่อนข้างน้อย แล้วเราค่อยไปชาร์จ จะทำให้เราสามารถดึงกิโลวัตต์หรืออัตราความเร็วในการรับพลังงานไฟฟ้าเนี่ย อาร์ตอยากจะเห็นมากเลยว่ามันจะทำได้แบบถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ จริงๆหรือเปล่านะครับในรถคันนี้ คือจริงๆคันนี้รับได้มากสุดคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ใช่ป่ะที่บอกไปเมื่อวาน แต่ว่าวันนี้คือผมเห็นที่ชาร์จในในกรุงเทพในประเทศไทยเนี่ย max สุดก็ยังเป็น หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละ ยังไม่มีแบบ fast charger แบบที่อเมริกานะครับผม รถติดมากเลย แล้วก็อีกอย่างที่รู้สึกคือขับรถไฟฟ้าแล้วมันรู้สึกสงบอะคืออาจจะเพราะว่าเราขับรถท่อดังมาระยะเวลานานด้วยละมั้ง <laughs> คือมันสงบมากเลยมันเงียบ มันได้ยินเสียงยางบนถนน อันนี้คือเสียงที่ดังที่สุดที่ได้ยินแล้ว แล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นเสียง warp sound ที่ใครไม่รู้เป็นคนออกแบบ แต่ว่าแบบเออมันก็ให้ความรู้สึกที่ดูดูเร็วดีดูอวกาศแบบ interstellar
ตอนนี้ก็ขอวาร์ปส่วนที่เรียนกับทำงานไปเลยแล้วกันครับ พอจะขึ้นรถเนี่ย ผมก็อยากให้รถมันเปิดแอร์รอไว้จนเย็นก่อนเลย ก็เลยลองใช้เจ้า Precondition สั่งผ่าน BMW App นะครับ
เชี่ยเปิดแอร์ก่อนจริงด้วยอ่ะ เย็นแล้ว ตอนนี้ range เหลือ ร้อยสี่สิบแปด กิโลนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหายูจีนกันนะครับ ที่ใจกลางเมืองเลย
แล้วระหว่างทางลงที่ชันมากๆเนี่ย ไอโหมด One Pedal ที่เข้าได้ด้วยการตบเกียร์ไปทางซ้ายเนี่ย มันก็หนืดมากซะจนสามารถเบรกรถที่อยู่บนทางชันๆได้เลยครับ
นี่ครับมาถึงคอนโดคุณยูจีนแล้วนะฮะ
วันนี้ก็ไม่ได้แต่งตัวเตรียมพร้อม
วันนี้มันแบบชิลๆ คือเนี่ยคือกะซัดแบบเต็มๆมาเลยเพื่อให้แบบมันเหลือ range แค่แบบแปดสิบเก้า
เหลืออยู่แปดสิบเก้าโล
กิโลเนี่ยตอนนี้เหลือน้อยมาก แล้วก็จะไปชาร์จให้มันเต็มเต็มเหนียวเลย นี่คือหาหาจุดชาร์จไว้ปะ
เออ หาไว้หาไว้
หาไว้ใช่ไหมมันมันชาร์จได้
อยู่แถวเนี้ย
max สุดเท่าไหร่นะ
จริงๆอะรับได้ร้อยห้าสิบกิโลวัตต์อาวแต่ว่า
ร้อยห้าสิบเลยเหรอ
เออ แต่ว่าที่อาร์ตหามามันเท่าไหร่นะร้อยยี่ป่ะ
มันรถคันนี้รับได้ร้อยห้าสิบ
ใช่
อ่าใช่แต่หมายถึงที่ชาร์จที่เราจะไปอ่ะ
ไม่ได้ดูสเปคเหมือนกันเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
เอาไม่รู้ใช่ไหม ของอะไรอี วี เหรอ Anywhere
อ่า รู้สึกว่าใช่ของ อี เอ Anywhere
อี เอ Anywhere
อี เอ Anywhere ใช่ เป็น
มันน่าจะได้ร้อยสิบอ่ะ น่าจะได้ร้อยสิบ
เป็นซี ซี เอส อะเป็น ดี ซี น่าจะ
เออเออเออน่าจะได้ร้อยสิบ
แต่ว่าอันเนี้ยคืออาร์ตซัดมาเพราะว่าต้องการอยากรู้ว่าจากเกือบเกือบหมดเกลี้ยง่เนี่ย
ใช
เหลือแบบขึ้นมาเป็นแปดสิบที่เคลมไว้สามสิบนาทีป่ะสามสิบสี่นาทีอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออใช่ใช่ เพราะเราดูกราฟมาคือมันจะได้แบบ max สุดประมาณแบบแค่ช่วงนิดเดียวเองอ่ะมันจะไม่ได้ได้แบบตลอดขนาดนั้น
อืม คือมันต้องการทำเพื่อ save แบต
อื้อหือมืดมาก
ดูผลไหนอยู่ไหนวะที่ชาร์จ
มึงพา มึงหลอกพากูมาปะเนี่ย
ไม่ได้พา ไม่ได้หลอกเลยไม่เคยมา
สถานที่ดูไม่น่ามีที่ชาร์จเลยอะ
มีดิ
ตามที่ยูจีนเลือกมาเนี่ยเป็น Fast Charger ของ อี เอ Anywhere นะครับ แล้วเราก็เจอปัญหาเข้าจริงๆซะแล้ว
อืมนี่เสียบแน่นแล้วนะ
มันบอกให้ unplug แล้ว plug again ใช่ไหม
เนี่ย กด start charge อ่ะเยี่ยม
อะไรวะ
อ๋อ
จากที่เห็นนะฮะ ก็คือ <laughs> เราต้องทำการย้ายรถ
Preparing
เพราะว่าเมื่อกี้ชาร์จด้วยหัว
ใช่
B แล้วมันไม่เข้า ก็เลยต้องเปลี่ยนมาลองหัว A หัว B มีปัญหา
ใช่ก็เป็นฝั่งนี้หัว A
แต่ก็คือไม่ได้มีการเขียนในแอปว่าหัว B พังนะ
ใช่เรื่อง
คือมันควรจะบอกปะ
เขียนว่าใช้ได้อยู่ปกติ
เออ นี่คือลำบากมากเลย
เนี่ยแล้วก็ของผมก็ยัง run อยู่นะฮะ เครื่องผมเนี่ยก็ยัง run อยู่ยังชาร์จอยู่
ก็ <laughs> คือเครื่องเครื่องเครื่องของ ยู จี นะคือลิงก์กับหัว B อยู่ เฮ้ยเร็วอยู่นะ
ก็ประมาณครึ่งหนึ่งของแม็กสูงสุดที่ทำได้
เออ เพราะว่าแบตแบตมันไม่ลดเยอะขนาดนั้นไง คือก็เข้าใจตรงนี้
อ่า
ก็ก็โอเคนะ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ก็คือถือว่าแรงมากละ
นี่นะสั่งอาหารแล้วนะครับ เป็นไงบ้าง
เฮ้ยมึงไวมาก ห้าสิบสอง แล้ว ตอนแรก สามสิบสาม เอง
เออ
คือแม่งชาร์จด้วยแบบ
นี่คือเพิ่งถึงร้านกำลังจะสั่ง
เจ็ดสิบกิโลวัตต์อะคือแบบเร็วอะ ประทับใจ ประทับใจ เดี๋ยวกินข้าวคงเสร็จพอดีมั้งใช่ไหม
อืม นี่กินข้าวเสร็จแล้วนะฮะ
Not charging มึง
เอาดูดิ
เนี่ย not charging
เกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ฮะ
คือมันขึ้นว่า fault ก็คือไม่รู้ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับรถ และในแอป บี เอ็ม ก็คือขึ้นว่า not not charging เดี๋ยวเราจะกลับไปดูในรถนะครับว่าตอนนี้
ตอนนี้เดาอยู่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้สิ่งที่คิดก็คืออาจจะโดนคนทุบรถ หรืออาจจะโดนขโมยรถไปแล้วก็ได้
ชิบหาย
ไปไปไปเลยไปดู
สรุปเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
เดินมาถึงรถแล้วครับ สายยังอยู่ปะสายยังอยู่ปะ
สายอยู่
สายยังอยู่ มันขึ้นอะไรอ่ะ
มันขึ้นว่า มันขึ้นว่า fail
fail
บี เอ็ม เอส communication fault
สรุปนะครับก็คือเมื่อกี้เนี่ยชาร์จได้มา
ใน range มา
ได้ range เพิ่มมาแค่นิดเดียว
จาก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเป็น
เออเป็นห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบห้าเออ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออเพราะว่ามีปัญหาในการชาร์จ
ไม่รู้เกิดจากอะไรเหมือนกัน
ใช่ แล้วคือตอนแรกหัว B ก็มีปัญหาด้วยพอมาลองหัว A ก็ก็ชาร์จเสร็จแล้วก็มีปัญหาอีก
มีปัญหาสอง สองเรื่องในตู้เดียว
คือรู้สึกว่ามันก็ยังมีปัญหาเรื่อยๆอ่ะ คือมันยังมันยังไม่มันยังไม่เสถียรอะเรื่องเนี้ย แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาที่เราด้วยที่ยังไม่มี wall box ที่บ้าน
อ่าใช่ถ้าเกิดเรามีวอลที่บ้านก็คือจบเพราะว่า
เออเพราะว่า ก็จบก็กลับบ้านไปก็ชาร์จชาร์จทั้งคืนแล้วมันก็เต็มใช่ไหม
ถอดกลับไปชาร์จได้เลย
แต่นี่คือเราไม่มีไงมันต้องมีก่อนด้วย
ใช่
มันไม่งั้นมันจะลำบากแบบเนี้ย
ถ้าอยู่คอนโดล่ะ
คอนโดมันมีมันก็มีไม่ได้ปะ
คอนโดรุ่นใหม่อาจจะมีแต่ว่า
ต้องเป็นคอนโดหรูๆหน่อยไหมถึงจะมีอะ
เออมันก็ต้องแบ่งอยู่ดีอ่ะหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้ใช้เป็นของตัวเองได้อ่ะ
เออ
ก็แนะนำสำหรับใครที่ใช้รถไฟฟ้าคือต้องมีบ้านก่อนอย่างไร
<laughs> ต้องมีบ้านต้องมี wall box
ใช่เพราะมัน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 สะดวกกว่าจริงๆมันเทียบกันแล้วเนี่ยคือถ้ามี wallbox ที่บ้านอ่ะ ปัญหาพวกนี้มันจะไม่เกิดเลยมันจะจบง่ายมากเพราะว่า range สี่ร้อยกว่ากิโลอ่ะ เราคงไม่ไปกลับบ้านที่ทำงานสี่ร้อยกิโลทุกวันถูกไหม
อืม แต่คือก็ต้องยอมรับจริงว่าแบบมันให้อัตราเร่งที่รถน้ำมันให้ไม่ได้จริงๆอ่ะอีแบบปื๊ดปื๊ดเนี้ยแบบมันขับสนุกมากอะมุดมุดมันมาก
ในตัวเลขอ่ะ ในตัวเลขมันก็เหมือนเหมือนอะไรอ่ะเหมือนธรรมดาเหมือนแบบสี่ร้อยนิวตันเมตรสองร้อยกว่าแรงม้านึกออกไหม
เหมือนอะไร อืม
มันก็เหมือนรถน้ำมันทั่วไปแต่การตอบสนองเนี่ย
แต่ความรู้สึก เออ
มันเร็ว
มันเร็วไง มันมาตั้งแต่เหยียบ
ใช่มันไม่ต้องแบบรอ
ก็คือรู้สึกว่า ตอนนี้คือตั้ง goal ไว้แล้วว่ายังไงที่บ้านต้องมีสักคันหนึ่งอะอะรถไฟฟ้าในอนาคตอะ
อ้าว ไปป้ายยานะฮะ
ป้ายยาป้ายยา คือต่อไปนี้จะเจอ Carbustion รีวิวรถไฟฟ้ารัวๆครับบอกเลย
เอาละใช้ชื่อ Carbustion ไม่ได้ละ ต่อไปเป็นชื่ออะไรดีครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมา
<laughs> บอกเลย ชื่อคาคาอีคา อี วี ฟีฟ
ฮะ
ฟีฟ
ฟีฟแล้ววะ
พี เอช อี วี ด้วยไง
อ๋อ พี เอฟ
เดี๋ยวนี้แบบ บี เอ็ม รุ่นใหม่ๆก็มีแต่ พี เอช อี วี ใช่ป่ะ
ใช่
แบบ
แล้วก็มีไมไฮบริดด้วย
อะไรนะ X X หนึ่งตัวใหม่ก็ยังมันแบบ อือหือ แบตใหญ่มากอะแบบแบตสองร้อยกว่าสองร้อยมา
ใช่ วิ่งได้แปดสิบโลมั้ง
เออแบตวิ่งได้แบบเกือบจะเป็นรถ
ใช่ป่ะ
ev อีกคันแล้วอะ
ใช่
สามสิบกิโลวัตต์ hour อย่างเงี้ย
มันเป็นยุคเปลี่ยนผ่านแหละคนแบบใช้น้ำมันอยู่อยู่ดีๆไปน้ำมันไปไฟฟ้าล้วนอะไรอย่างนี้เขาก็แบบบางคนยังไม่พร้อมการที่มีแบบแบตที่ใหญ่แล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จได้เนี่ยมันก็ตอบโจทย์นะ
ใช่ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็ขอจบ อี พี หนึ่ง ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครที่อยากดูรีวิวเจาะลึกแบบ driving experience ล้วนๆ การรีวิวแบบ exterior interior เนี่ย ก็คือเดี๋ยวรอดู อี พี สอง นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปตามหาที่ชาร์จกันต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้วิ่งได้อีกร้อยห้าสิบ
ใช่งงมาก
<laughs> นานมาก
สุดท้ายก่อนจากกันเนี่ยสรุปว่าเราก็ไปพึ่งบุญจากทาง Great Wall Motor นะครับผม